สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เดินทางกลับครับ เพราะว่าต้องไปทารับของอยู่ บ้านครับ เพราะว่าจะมีหน้าจอโทรศัพท์ Oppo รุ่น เอฟ สิบเอ็ด ครับ ของลูกสาวครับ ที่หน้าจอ หน้าจอเปิดครับบ่ก็แตกนำครับก็แต่ก็ ยังเล่นได้อยู่ครับ ก็เพิ่นอยาก คือว่าล่ะครับเนาะ อายุเพิ่นหลายขึ้น ก็ สิเปลี่ยนให้เพิ่นใหม่ครับ เปลี่ยนปุ่ม power เปิดปิดแล้วก็เปลี่ยนหน้าจอก็เปลี่ยนเคสให้พร้อมครับ ของน่าสิมาส่งบ่เกินบ่ายมั้งครับมื้อนี้ เห็นแม่บ้านเพิ่นว่าซั้น ตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้านครับผมหลังจาก ขายของช่วยแม่บ้าน ก่อนเด็กน้อยนักเรียนเข้าห้องเรียนครับ บรรยากาศสองข้างทางครับขาออกจากหมู่บ้านครับแม่พี่น้องเบิ่งครับ นี่แหละครับประมาณนี้เลยครับ มื้อนี้บรรยากาศ เพิ่นว่าหกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ พยากรณ์เพิ่นว่าหกสิบเปอร์เซ็นต์มื้อนี้ ตก ทางเลี้ยวของหมู่บ้านครับ หน้าหมู่บ้านก็จะมีมูลนิธิมาอยู่ครับ เป็นมูลนิธิสว่างจิตธรรมสถานศรีสะเกษครับ เขตไอ้ จุดอำเภอขุนหาญครับมันย้ายมาจาก ตัวอำเภอครับอยู่ข้าง หนองสิครับก็จะประเภทคือครับเพิ่นเทศบาลเพิ่นเขาไปอยู่แทนครับ เอ่อดับเพลิงเขาไปอยู่หันก็เลยได้ย้ายมาอยู่นี่ครับ เพราะว่าอำเภอขุนหาญมีมูลนิธิสอง มูลนิธิครับ เป็นมูลนิธิของอำเภอเองครับ เอ่อ มูลนิธิขุนหาญครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นสว่างจิตสังกัดของ มาจากจังหวัดครับ เพิ่นสิแบ่งส่วนกันรับผิดชอบครับ ตอนนี้ก็แดดอ่อนๆครับเมฆก็ ครึมๆครับ สิว่า จะได้นะครับให้เบิ่งครับ สิว่าครึมๆแดดๆอ่อนๆก็ จะได้กระตกแล้วครับมื้อนี้แต่ถ้าจะเบิ่งสิตกตอนใดครับ ก็เป็นจั่งซี้ซุมื้อครับ หลังจากไปส่งแม่บ้านส่งลูกสาวเขา โรงร่ำโรงเรียนแล้วก็ค่าถ้าขายของให้นักเรียนขึ้นแล้วก็จั่งสิได้กลับบ้านครับ ช่วงนี้ก็บ่มีงานครับ หน้าฝนเนาะครับเนาะ ก็เลยได้พักก่อนครับ ถ้ามีงานหลานชายก็สิโทรตามไปเฮ็ดงานครับ นี่ก็พักได้สองมื้อสามมื้อนี่แหละครับ เฮ็ดงานมื้อ เดือนนี้ก็ หาหกมื้อหาหกมื้อครับเพราะว่าเขาหน้าฝนช่วงหน้าฝนก็บ่มีรถก็จะได้ซ่อมบ่คือหน้าแล้งครับ หน้าแล้งหน้าหนาวก็ สิมีหกล้อเนาะครับเนาะ หกล้อแล่นดินแล่นหยังก็พอได้ซ่อมครับ รถสิหลายช่วงนั้นครับ ช่วงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ก่อนสิเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ สิมีช่วงรถเฒ่ารถไถมาเปลี่ยน น้ำมันเครื่อง เปลี่ยนลูกปืนผานลูกปืนโรตารี่เปลี่ยนโซ่เปลี่ยนหยังครับว่าเป็นสัตว์เปลี่ยนซีลครับหลักๆเลยได้หมูรูดแน่ครับ แต่พอหมด ฤดูกาลเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วรถก็จอดก็มันก็ร้างก็ บ่ค่อยมีงานครับ เดี๋ยวจั่งใดหลานชายก็สิโทรมาบอกครับถ้ามีงาน ตอนนี้ก็ได้เวลาไปเบิ่งไร่เบิ่งนาคือกันล่ะครับ ไปเมื่อวานฝนตกแห้งนึงครับออกจากบ้านก็ครึ้มแล้วครับ พอไปถึงหน้าก็ น้ำเลย ตกแบบบ่มื่นหูมื่นตาเลยเมื่อวานนี่โอ้โหฟ้าก็ฮ้องครับ ฟ้าก็โอ้ย เป็นตาย้านครับ ปิดโทรศัพท์ กะว่าสิ ออกไปเบิ่งคันนาแล้วก็สิปั่นเอาคันนาแต่บ่ได้เลยครับ เลยได้กลับบ้านมืดแล้วครับเมื่อวานนี้พาฝนมาเลยครับมาถึงบ้านก็เปียกพอมาถึงบ้านตกหนักกว่าอยู่นาอีกครับเพราะว่า จากบ้านไปนาก็ระยะทางก็ประมาณ เกือบสี่กิโลครับ แต่อยู่บ้านนี่ทางเข้าบ้านท่วมเลยครับเมื่อวานนี้บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเพราะว่าปิดเครื่องมาครับ อันตรายครับย้านฟ้าลงเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เลยว่าสิไป อ่ารับของก่อนครับอ่ารับของจาก เดี๋ยวจั่งสิไป รับของลูกสาวก็จั่งสิได้ไปเบิ่งนาครับตามไปเบิ่งครับ นี่ครับแดด ออกมาจากบ้านโคกบ้านกะวันแล้วก็ แดดบดแล้วครับบ่มีแดดแล้ว ครับ บรรยากาศสองข้างทางเนาะครับเนาะเขียว ข้าวงามครับปีนี้ เรามีหม้องติเลย ในละหน้าครับเพราะว่าหว่านถึงช่วงพอดี ฝนมาใส่ ปีหน้าว่าสิ เอารถหยอดครับปีหน้าว่าจะเอารถหยอด เอาแบบเป็นเครื่องหยอดนะครับรถใช้รถไถนาเดินตามนี่แหละครับ หยอดเพราะว่าเห็นทางเข้าบ้านพ่อหน่อยเมื่อกี้หยอดเป็นแถว คือขาวดำเลยครับ บ่มีหญ้าพอกกเลย เอาหุ่นก็ง่ายเอาหญ้าก็ง่ายฉีดก็ง่าย เขาแตกกอดีนำครับบ่คือหน้าวาน หน้าวานนี่โอ้ยมีแต่หญ้าครับ หว่านปุ๋ยลงไปก็มีแต่หญ้าใหม่ๆมาจัก ยี่ห้อใดพันธุ์ใดมาหมด ทีนี้ก็ ได้ไปซื้อยาฆ่าหญ้าจากร้านขายยามาอีกซื้อปุ๋ยแล้วก็ต้องซื้อยาฆ่าหญ้าเพิ่นอีก มันเป็นวัฏจักรหมุนเวียนเนาะครับเนาะ คือว่าล่ะครับ ขายปุ๋ยก็ต้องมียา ก็ต้องซื้อยาฆ่าหญ้าอีก ข้าวก็ราคาน้อย ตั้งบ่ได้ชาวไร่ชาวนาเฮ็ดมาก็แทนที่สิได้ข้าวราคา ที่เรากำหนดเองได้ พ่อค้าคนกลางก็กดราคาอีกลงสีโอ้หลายอย่างหลายแนวครับทีนี้ก็เลยว่าสิ บ่ขายแล้วครับเฮ็ดเอาไว้กินดีกว่าครับเพราะว่า พ่อกับแม่เราแบ่งไว้ให้คนละล็อกละล็อกครับก็บ่หลายครับ ผู้ละ ไร่สองไร่นี่ล่ะครับเฮ็ดเอาไว้กินซื่อๆนี่ล่ะครับ แม่เรา เฮ็ดไว้ให้ เฮ็ดเอาครับ พี่น้องสี่คนก็คนละล็อกละล็อก ผมก็อยู่ เอ่อริมสุดครับ ได้พูน ก็ว่านี่ก็ว่าสิไป หาตัดไม้ตัดหยังยูคาพอได้เฮ็ด เถียงน้อยครับเถียงนาน้อยเอาไว้ได้ พักห่มพักหยังครับได้ หลบฝนหลบแดดไป นี่ครับฮอดโค้งบ้านเจเนี่ยครับเบิ่ง หน้าหน้าซ้ายครับยืนนี่ครับ เพิ่นมาเฮ็ดเรือนนี่ครับเรือนหลังนี้ครับ ครึ้มแล้วพี่น้องโอ้สิบ่ฮอดบ่ายดอกฝนนี่สิมาก่อน เที่ยงนี่แหละครับ เดี๋ยวก็ ขอขอบคุณพี่น้องนะครับเนาะ เดี๋ยวก็ กดติดตามครับผม รับชมคลิป เดี๋ยวก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับ ไปไร่ไปนา วิถีชีวิต เพราะว่าสิไปหาปลาครับมือเป็นแผลตั้งแต่เฮ็ดงานครับอยู่ก็เลย ช่วงนี้ก็หน้าฝนนำครับฉี่หนูระบาดครับเพราะว่าอยู่บ้านก็ น้าเพิ่นก็เสียไปญ้อน ฉี่หนูนี่แหละครับ ติดเชื้อในกระแสเลือดครับอันตรายครับช่วงนี้แต่ว่าเรามีแผลมีหยังก็ระวังครับ ห้ามลงน้ำเด็ดขาดครับให้ดีก่อนครับ ถ้าหลีกเลี่ยงบ่ได้ก็ใส่บูทครับยาวๆ เพราะว่า หญ้าในทุ่งไร่ทุ่งนาหลายครับเดี๋ยวนี้บ่คือแตะกี้พ่อแม่เฮาพาเฮ็ดพาสร้าง ไถงัวไถควายก็ บ่มีดอกครับ บ่ได้ใช้ยาคือซุมื้อนี้ครับซุมื้อนี้ก็ตามยุคตามสมัยเนาะครับเนาะ หญ้าขึ้นหลายก็ต้องซื้อยาเพิ่นมาฉีดอีก ยาฆ่าหญ้ามันก็ตกค้างครับอยู่ใน นาเฮานี่แหละครับต้องระมัดระวังถ้ามีแผลนี่ก็ต้องโอ้ เสี่ยงครับอันตราย ภาษาหมอเนาะครับเพิ่นเอิ้นโรคฉี่หนูครับ เออแต่ว่าภาษาเฮาก็เอาเอิ้น นั่นแหละครับ โรคยานี่แหละครับเข้าไปในกระแสเลือดเฮาเขา ไปก็ถ้าว่า ฮู้อาการแต่เนิ่นๆครับก็ไปหาหมอก็ บ่เป็นหยังครับรักษาทันก็ทันถ้ารักษาไว้ไว้โดนคือจั่งน้าชายผม เราเป็นไข้แรงเจ็บตนเจ็บตัวแล้วก็กินแต่ยาพาราอยู่ นึกว่าเจ้าของเป็นไข้หวัดธรรมดาครับมันก็ทรงตัวแต่ก็บ่ส่วง จนเลา บ่ไหวแล้วครับมันลง ไปเฮ็ดไตเฮ็ดหยังเฮ็ดระบบภายในอวัยวะของเราหมดแล้วไปหาหมอก็หมอก็บอกว่า คนไข้ ร่างกายบ่ตอบสนองแล้วครับ เพิ่นก็จากไปในวัยอายุห้าสิบเก้าปีครับเป็นช่างไฟ ของวัดเป็นช่างไฟของหมู่บ้านเลยครับเก่งครับน้าชาย ระบบน้ำระบบไฟนี่ผมเกิดมาแต่น้อยๆก็เห็นแต่เลานะครับต่อไฟในบ้านเวลา มีปัญหาไฟฟิวส์ขาดฟิวส์หยังก็มีแต่เลา เป็นญาติครับนามสกุลชัยสุวรรณคือกันนี่นะครับ น้าเนืองครับ พอหมดเลาไปนี่ก็ ยากครับ แต่ก็พอมีอยู่ครับแต่ว่าคนที่สิแบบเก่งคือเลาก็คือว่าล่ะครับหลวงพ่อเลาไว้ใจ แต่น้องชายเลาก็เก่งครับแต่ คือว่าล่ะครับเลาบ่มีลูกมีเมียเลาก็ใช้ชีวิตแบบ อิสระนะครับ จั่งใดก็ขอบขอบคุณครับพี่น้องที่ ติดตามครับผมกด รับชมครับผม เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ